เอาวรวิทย์ เอารางวัลไป
โอ้ดี
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ yaya พาตะลุยอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ที่เดิม มาต่อเติม หลังคานะคะ มาดูกันว่าวันนี้จะได้หลังคาหรือเปล่า หมูอ้วนมาถึงก็คือไม่รอช้านะคะนู่นไปเลื่อยไม้อยู่นู่นละ แล้วก็วันนี้เราไม่ได้มากันแค่2คนนะคะ วันนี้มีผู้ชายมาด้วยก็คือวรวิทย์นั่นเอง ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า หรือว่ายังอยู่หรือเปล่า ไม่อยู่แล้วมั้งน่าจะไม่อยู่ละ
อยู่
อยู่ละ
ข้างล่างนู่น
วันนี้เรามีของกินอร่อยนะคะ วรวิทย์ก็เลยมาด้วยใช่ไหมหมูอ้วน
ใช่
โอเค เดี๋ยวยาก็จะขอตัวไปลงมือทำงานเลยเหมือนกันค่ะ แต่ต้องดูก่อนว่าจะเริ่มตรงไหนอะไรยังไงนะคะ เพราะว่า ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนนะคะ เดี๋ยวให้วรวิทย์มาช่วยดีกว่า วันนี้ yaya จะไม่ทำงานนะวันนี้ จะจ้างวรวิทย์ทำงาน
เอาอะไรให้วรวิทย์
มีของอร่อย มีของที่วรวิทย์ชอบ
มีของหมูอ้วนไหม
มี
อุ้ย
<laughs> อุ้ย มีของทุกคนเลย ก็คือวันนี้เราไม่ต้องทำงานวันนี้
เรามากินเลี้ยงขึ้นบ้านใหม่แล้ว
ยังไม่เสร็จเลย
เรามากินเลี้ยงขึ้นโครงได้แล้วไง
<laughs> สุดยอดมาก โอเค เดี๋ยว รอวรวิทย์ละกัน วรวิทย์ มาทำหลังคาให้เลย
โอเคได้
โอเค อ่ะเขาบอกโอเคละ อ่ะ รออย่างเดียวเลยนะคะ วันนี้ให้วรวิทย์เป็นลิงเนี่ย จุ๊ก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 อยู่ตรงนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าทำอะไรเหมือนกัน วรวิทย์ขึ้นไปหาอะไรกินบนนั้นน่ะ
หากล้วย
หากล้วย มีไหมน่ะ
ไม่มีเลย
หากล้วยที่ต้นไม้เลยนะ
<laughs> นี่นะคะก็คือหลังคาเนี่ยมัน น่าจะสูงไปนิดนึงนะคะ ก็เลยขึ้นไปตอกตะปูไม่ได้ด้วยแหละ เดี๋ยวยาย่าหาวิธีก่อนนะคะ ว่าจะทำยังไง นี่มันก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่ ตอนนี้ค่ะวรวิทย์ก็ลงมาละ แล้วก็มาตอก หลังคาให้มันตอกตะปูนะคะ เพราะว่า
ใช้กี่ตัว yaya บนนี้
4ตัว แล้วก็มีอีก4ตัวอยู่ข้างล่าง
กี่ตัวเนาะ
น่าจะพออยู่นะ
พอละ หลังคาไม่ได้ใช้กระเบื้องหนักขนาดนั้น
โอเค อันนี้ต้องให้วรวิทย์ช่วยนะ เพราะมันสูง เราตอกไม่ถึงนะคะ
เฮ้ย
เอาตรงช่อออกแล้วเหรอ
เอออยู่บนไอ้เช็ดตู้เจ้าหลุดเจ้าเจ้าฮะเอ้ยต้องชอบชอบขอยัง
อยู่ไหน ตรงช่อ อยู่ไหนวะเธอซ่อนไว้ไหนวะ
ยัง
ที่เดิมหรือเปล่า
ใช่ แบบเปิดเพิ่มมาขยับมาได้บังได้ เดี๋ยวป้า เดี๋ยวไหม กูเจ๊บัวจุบัวอ่ะ ไปหยิบบัว หนูให้เราจ้า
อ๋อนั่นไงนั่นไง เดี๋ยวก้านไหนเชี่ยวปกคอก็
หลังจากที่เมื่อกี้วรวิทย์ตอกตะปูเสร็จนะคะ ก็เอาลวดเนี่ยไปมัดให้มันแน่นขึ้นอีกนะคะ แล้ว yaya น่ะดูไปดูมาเอ้าหลังคามันไม่ตรงนะคะ <laughs> ทุกคน หลังคามันเบี้ยว เพราะว่าตัดเสาเบี้ยวนะคะ เสาต้นหนึ่งเนี่ยมันสูงเกินไป แต่ก็ไม่เป็นไร แค่มันแข็งแรงก็โอเคแล้วเนาะวรวิทย์เนาะ
แก้ละ
<laughs> เพราะมันทำอะไรไม่ได้ละ ไม่แก้ละ แก้แล้วมันจะเหนื่อยกว่าเดิมนะคะ สมุอ้วนก็อยู่นู่น
ว่าเราเป็นนายช่างอยู่
นางช่าง เดี๋ยวตอก หลังนี้เสร็จก็จะไปตอกหลังของหมูอ้วนต่อด้วยนะคะ แต่ของหมูอ้วนอาจจะตอกเยอะหน่อยเพราะว่าหลังใหญ่กว่าของ yaya นะคะ อ่ะตอนนี้ yaya ก็ พักก่อนให้วรวิทย์ทำไปก่อนนะ อ่ะยังไม่ทันเลยวรวิทย์บอกว่าเสร็จละ ก็เหลือแค่มุงหลังคาแล้วก็ ทำตัวบ้านนะคะ
แล้ว yaya จะใช้อะไรมุงหลังคา
วรวิทย์ว่าใช้อะไรดี ที่มันไม่ต้องเหนื่อยมากอะ
โอ้ต้องเหนื่อยอยู่ดี
<laughs> อะไร
ถ้าไม่เหนื่อยก็ผ้าใบ
ผ้าใบเลย
มุงผ้าใบ
เออ
แต่ถ้าเท่หน่อยก็ต้องไปเอาใบ ต้นเตา จากข้างล่างห้วยนู่น
ข้างล่างเลยเหรอ
แบกขึ้นมา 2-3 เที่ยวก็น่าจะได้ละ
2-3 เที่ยว
อันนี้น่าจะสัก2แผ่นก็น่าจะได้ละเพราะหลังเล็ก
อ๋ออ่า
หรือบางทีอาจจะแผ่นเดียวถ้ายาวๆนะ
อ่า แล้ววรวิทย์จะช่วยไปแบกไหม <laughs> ช่วยตัดให้
เดี๋ยวช่วยตัดให้
แล้วก็เราก็แบกข้างล่างขึ้นมา
แบกกันเองใช่
โอ้โห นี่แหละเหนื่อย ไม่มีอะไรที่ทำแล้วไม่เหนื่อยนะคะ วรวิทย์บอก อ่ะ วรวิทย์ก็จะไปทำของหมูอ้วนต่อละ
แล้วก็บาง
นี่เลยค่ะบันได yaya นี่ก็จะประมาณนี้
ทิ้ง แต่ยังมี
แต่ว่าทำไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวให้วรวิทย์มาทำแล้วกัน
ด้วย
เดี๋ยววรวิทย์จะทำยังไงก็แล้วแต่วรวิทย์เลย
มันจะมี
อย่างน้อยวรวิทย์ก็มาทำให้แล้วนะคะ <laughs> นี่บันไดก็จะอยู่ฝั่งนี้เลย
ต่างให้ได้ครับ ในการทำให้หมดแล้ว
<sighs> ไปเดี๋ยวไปหาอะไรกินดีกว่า ทำได้ยังไม่ถึงไหนนะคะ หิวละ เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อน วรวิทย์นี่หัวเราะเลยนะ ว่าเรานี่ต้องกินก่อนแล้วถึงจะมีแรงทำนะคะ ไป วันนี้ก็มาทำยำขนมจีน
เที่ยงแล้วไง
มาทำยำขนมจีนให้วรวิทย์กับพวกเรากินกันนะคะ เดี๋ยวต้องไปคลุกคลุกเคล้าๆก่อนเพราะว่า ลวกมาจากบ้านเราเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราสองคนเนี่ยจะมาเตรียมของกินกันนะคะ
ไม้มันแข็งแรง คือตั้งใจว่าจะทำบันไดค่ะเลยบอกไม้มันไม่แข็งแรง
ระหว่างที่เราสองคนกำลังเตรียมข้าวเที่ยงนะคะ วรวิทย์ก็มาทำบันไดต่อเลยนี่ เดี๋ยวค่อยไปดูตอนเสร็จนะคะว่าเป็นยังไง
แล้วหมดเลยไหมหรือว่า
หมดเลย เดี๋ยวนี่เดี๋ยวหมดเลย
รอ
หมดเลย เดี๋ยววรวิทย์ไม่มีแรงทำงาน วรวิทย์ไม่มี ชิมที่ว่ารสชาติมันเข้ายังเพราะว่าเส้นมันเยอะ ชิมใช่ <laughs> ชิมหมูยอไม่รู้รสชาติ
หรอ
ชิมเส้นเลย
อืม เดี๋ยวผมว่าจะลองชิมดู
เป็นไงชอบไปแล้วนะ
แค่นี้แหละอร่อยแล้ว
พวกเรา3คนก็จะกินกันเลยนะคะนี่แซ่บมากครั้งแรกก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะโอเคไหม
ใช่อร่อย
โอเคแหละ
อร่อย
ใครบอกแม่อร่อยไม่ต้องกิน แต่มาอร่อยจริงๆแหละ เผื่อว่าจะชาร์จ
กระเป๋าอยู่นะ
แล้วก็ หรือว่าใช้หมดแล้ววะ แต่ยังมั้ง หรือมันยังไม่ได้เอาออกเลย
มันจะมีเยอะกว่า
มันก็เยอะมาก แซ่บมาก ขนมร้านนี้ก็อร่อยเนี่ย
ไม่ใช่แบบธรรมดาใช่ไหม อันนี้เป็นหมูเยอะกว่า
นี่เลยค่ะฟึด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 เลยนะคะ yaya วางยาพิษลงไปข้างในนะ yaya เองก็โดนเหมือนกันนะ
เดี๋ยวกินหมดนี่หน้าแดงหมดแล้วเนี่ย
แซ่บมาก
กินหมดไหมเนี่ย
กินให้หมดนะกินหมดเปล่า
กินไม่หมดแล้วเผ็ดขนาดนี้
น้ำหูน้ำตาไหลเลย หลังจากที่พวกเราเนี่ยกินข้าวกันอิ่มแล้วนะคะก็จะลงไปข้างล่างนู่นลงไปในลำห้วยนะคะ ไป หาหลังคา
ผ่าป้าไม่เหลือตัวเดี๋ยวผ่า
ไปหาอะไรมาทำหลังคานะไปดูว่าเราจะใช้อะไรทำหลังคา
ง่ายกว่า
แล้วก็ป้าบอกว่ามาว่า
ดี เดี๋ยวไปดูกันว่าวรวิทย์จะพาเราไปหาอะไรนะคะ
โอเค
เด็กซ่า
อ้าวสรุปถนนมันไปทางไหนเนี่ย สายแล้วมั้งวรวิทย์
แล้วก็คือ <laughs> เราเนี่ย
ไกลมากเลยนะ
เดินลงมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวแยกกับอ้วนเราจะเดินขึ้นไหวหรือเปล่าเนี่ยเราเดินลงมาจากข้างบนนู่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 นเลยนะคะ ตอนลงไปเนี่ยก็ชิวๆอยู่ ตอนลงแล้วชิวมากตอนขึ้นเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีนะคะ รถวรวิทย์ก็มาจอดไว้ตรงนี้นะคะเพราะว่ามันไม่สามารถไปต่อได้ละ เราเนี่ยต้อง นี่ตามวรวิทย์ไปข้างล่างนู่นนะคะนี่รถไม่สามารถลงไปได้แล้วเอาสไลเดอร์ละหนึ่ง ไปเลยจ้า เข้าป่าลืมอะไรก็ได้แต่อย่าลืมน้ำ <laughs> แล้วเราต้องลงไปใน <laughs> ห้วยนะไม่รู้ว่าห้วย ลึกแค่ไหนนะคะถึงจะถึง
โอ้ย ยายวนไปแล้ว
หมูอ้วนท้อแล้ว ก็ว่าทำไมเมื่อกี้หมูอ้วนสไลเดอร์ลงมานะ <laughs> โอ้เจ็บตูด
ยาสไลเดอร์เสร็จแล้วก็ตายยาย่า
เจ็บตูดเลย
ต้องใช้เท้าสไลเดอร์คือยาย่า
นี่ค่ะ
มันชันมากเลยนะ
ไม่เห็นลง <laughs> ก็คือลงมาถึงข้างล่างแล้วนะคะ ต้นเตาเนี่ยอยู่ข้างล่างนี่ แต่กำลังคิดว่ามันจะกางยังไง
ก็เอาไปวางไว้ไง
วางไว้ข้างบนเฉยๆเหรอ วรวิทย์ใบเดียวนี่มันกางได้เลยเหรอทั้งหลังคาเหรอ
ก็เป็นหลังคาไม่เหรอ
แต่ไม่ใช่ใบเล็กๆแบบนี้นะต้องใบใหญ่ๆข้างล่างนะ
อ๋อต้องลงไปข้างล่างอีก
ถ้าใบเล็กนี้ น่าจะ2ใบ แบกกันคนละใบก็ได้แล้วเนี่ย
เอาสองใบ
โอเค
ยาย่าแบกคนเดียวสองใบอะ <laughs>
ฮะ
เดี๋ยวลากขึ้นไปลากขึ้นไปนี่มันจะเสียไหมเนี่ย
ไม่น่าจะเสีย
เสีย
เดี๋ยวลากขึ้นไปเลย
ลากจากไอ้ตรงหางตรงข้างล่างขึ้น
เออ
ไปลุย
ต้องใบใหญ่ๆอยู่ตรงไหนอะใบใหญ่ๆ
ต้นใหญ่ๆข้างล่างนู่นนะ
ต้องลงเข้าไปใช่ไหม
พลังงูดิโล
นู่นนะนู่นนะแต่ก็นี่คือใบเล็ก
ไหนๆก็มาถึงละก็
คนละใบขึ้นไปอะ หรือว่าย่าจะเอาสองใบขึ้นไป
ถ้าเกิดหมูอ้วนจะช่วยก็ดีนะ <laughs> หมูอ้วนไม่ช่วยก็ได้แต่ก็ช่วยก็ดี เสียงสูงด้วยนะ
ไปลง
ปากบอกว่าไปไปไปนะคะไปอยู่คนเดียวแล้วนุ่นเราสองคนยังอยู่ที่เดิมอยู่ แค่คิดว่าต้องลากขึ้นต้องแบกขึ้นไปข้างบนก็เหนื่อยแล้วนะ โอ้โห โอ้ นี่ เรา
เอา ลากไปเลย
นี่นะคะหลังคายาย่า วรวิทย์ก็ตัดให้เราเรียบร้อยตอนนี้ก็นู่นลงไปข้างล่างนู่นไปตัดให้หมูอ้วนนะคะ ที่ต้องลงไปข้างล่างเพราะว่าไปเอาใบใหญ่ๆนะคะของยาย่านี่เอาแค่นี้ก็พอเพราะว่าหลังคายาย่าเนี่ยเล็ก <sighs> ก็เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยมาก โอ้กว่าจะลากขึ้นมาถึงข้างบนนี้ได้ หมูอ้วนก็ตามมาติดๆเลยหมูอ้วนนี่ใบเดียวนะคะเพราะหมูอ้วนเนี่ยใบใหญ่มาก <laughs> ระวังหนามด้วยตรงนั้นหนามเยอะเด้อวรวิทย์เอาด้วยเหรอ
ไม่มันไม่ไปหาที่สร้างบ้านแล้ว
โอ้เดี๋ยวมันสร้างข้างล่างนี่เลยเหรอ
แต่น้ำว่ะ เอ๊ะเกี่ยวเนื้อ
เกี่ยวเนื้อเลยเหรอ เป็นไงหมูอ้วน
เหนื่อยมาก ไม่อยากจะพูด
นี่แค่ใกล้ๆนะ โดนอีกแล้วเมื่อกี้ yaya ก็โดนไปหลายรอบเหมือนกัน
ตรงมือเลยเนี่ย
นี่ขนาดแค่ใกล้ๆนะนี่จากข้างล่างลงมาถึงตรงนี้เราจากตรงนี้ไปถึงข้างบนที่พักของเราอีกอะหมูอ้วน
ตาย
ตุยแน่ๆ
แล้วเดี๋ยวก็นอน1 วันเลย
<laughs> พรุ่งนี้งดมาสร้างบ้าน <laughs> อ่ะวรวิทย์ให้รอไหม
หมู
มางั้นเราก็ไป
เวลานี่เราไปเราเถอะ
เดี๋ยวเราไปยังไม่ถึงข้างบนวรวิทย์ก็มาละ
มา กินน้ำก่อน
ใหญ่หน่อยแต่ใบเดียว ของ yaya เล็กหน่อยแต่สองใบ
มีความสุขจังนะหมูอ้วน
ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่เลย
โอ้ยไม่ใหญ่เลยโอ้ยโอ้ย แล้วทุกคนดู ของหมูอ้วนนี่เต็มถนนเลยอยากจะไปยังไงเนี่ย
ไปเลยไปเลย
ต้องแหวกๆไป ใหญ่มาก นี่เป่าทั้งใหญ่ทั้งยาวของจริงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราสองคนก็จะขึ้นไปข้างบนกันเลยค่ะ โอ้ย เย้ถึงบ้านแล้ว จะตุยแล้วตอนนี้ กลัวจะขึ้นมาถึงข้างบนนี้นะคะ สุดยอดมาก เหงื่อท่วมตัวแล้ว ก็เดี๋ยวนั่งพักก่อนแล้วกันหมูอ้วนก็คือกลิ้งไปแล้วนะคะหมูอ้วน เดี๋ยวเราวรวิทย์มาทำหลังคาให้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ว่าจะทำอะไรต่อนะคะ เอาวรวิทย์ เอารางวัลไป
โอ้ดีเลย
ม้วนเธอจะเอารางวัลไหม
เอา
มาเอาเลย
เอาไม่ไหว
มาแล้วเดี๋ยวไม่เย็นแล้วนะ ฉันลืมไปแล้วนะว่ามีบันไดตรงนั้น
ทำบันไดให้ใช่ไหม
ทีนี้คิดนี่อยากจะทำหลังคาเอาไม้ไผ่มาทำหลังคาใช่ไหมแล้วก็ต่อข้างล่างหลังคาอีกชั้นหนึ่งแล้วก็หลังคาอีกชั้นหนึ่งดูสภาพตอนนี้ <laughs> นอนได้ มันทำยากจังเลยเนาะ
ยากอยู่
ตามที่เราคิดอะมันทำยากจังเลยนะ
ไผ่ไม่มี
มีแต่ว่าขี้เกียจตัด
ตัดแล้วไม่ขี้เกียจเลยดึงไม่ไหว ดึงไม่หมด มึงดูฮะพายุตกมาสักงานกูหัวใจไอ้เจ๊
โอ้ยไม่เข้า
เอ๊ะพายุอะพายุอะ
พายุวูเจ๊แล้วครับปลิว เพราะงั้นเราต้องทำหลังคาให้แข็งแรง
เธอลองพยายามที่เสาแข็งแรงยังลมพัดทีนี่ไม่น่าจะพังแล้วมั้ง
เสาคุณหลุมลึกไหมล่ะ
ลมมันพัดละเดี๋ยวนี้ ต้นไม้บังหมดละ
ไปทำงานอีก
อืม
หลังคาให้เฮียดีมั้งล่ะ เออเฮียตัดแล้วเหรอ เดี๋ยวก็ไปตัดแล้ว
วรวิทย์ช่วยด้วย
ลุกไม่ไหว โดนวางยาก็เลยลุกไม่ไหวแล้ว
วางยาอะไรวะ กินอะไรเลย
มีการสั่งของ
เดี๋ยวพวกเราก็กินอะไรวะ
อืมคืนนี้นอนนี่เลย
บัว บ้านเสร็จแล้ว ล็อกรั้วเสร็จแล้ว
ล็อกเสร็จแล้วใช่ไหม
วรวิทย์ก็ได้แล้ว
วรวิทย์ก็คือจะหนีกลับก่อนแล้วนะคะนู่น
ไปละที่พักเสร็จแล้วกลับบ้านได้
<laughs> นอนยังไงเนี่ย
เนี่ยนอนตรงไม้ไผ่ตรงเนี้ย
โอ้ อะเดี๋ยวเราก็จะเก็บของกลับบ้านเลยเหมือนกัน วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เหนื่อยมากๆนะคะ ไม่ได้ทำอะไรเหนื่อยนะ เดินเหนื่อย เดินลงไปในห้วยแล้วก็เดินขึ้นมาเนี่ยเหนื่อยมาก เมื่อกี้เนี่ย yaya จะทำกำแพงบ้านนะคะ แต่ว่าตะปูหมด สงสัยมันอยากให้เราไปพักละ วันนี้เหนื่อยทั้งวันแล้วมันอยากให้เราไปพักละ
แต่ มันก็ใกล้มืดแล้วแหละ
ก็เดี๋ยวเอาไว้มาทำต่อ รอบหน้านะคะ เดี๋ยวเอาตะปูอะไรมาด้วย วันนี้ก็จะขอตัวกลับบ้านละ ข้างบนเนี่ยไม่มีที่ให้นั่งแล้วนะคะรกมากอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด เอาไว้เจอกันได้ใหม่คลิปหน้าเลยนะคะหนูหมูอันก็เก็บของอยู่สมมติวิทย์ไปนู่นละ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวกลับไปพักผ่อนก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
มันมีอยู่เนี่ย
วรวิทย์เนี่ยรถมาถึงข้างล่างนะคะ ก็สบายๆ ส่วนเราสองคนก็ต้องเดินขึ้นไปอีกนะคะ ออกกำลังกายไปในตัวนะหมูอ้วน
ใช่
จะได้ผอมๆลงนิดนึง
ขอให้ผอมนะ
<laughs> ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
เหนื่อยกินเยอะไง
<laughs>
ไม่ผอมสักที โอ้เดี๋ยววัวจะมาเหยียบไหมวะ
เหยียบเลย
เหยียบกลับไม่ไผ่แล้ว
ไว้บนบ้านเลย